อ้าวสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บปรบมือหน่อย
สวัสดีค่ะ ปรบมือให้หน่อยเหรอ
เชิญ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 ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
เดินไม่ถึงอะ ตรงนู้นก็ได้นะคะ ความจริงแล้วอะ
หลายคนสงสัย
ค่ะ
ผมเตี้ยหรือยิปโซพิการนะครับ
ยิปโซผิดปกติค่ะพี่
ข้างบนอากาศดีไหมฮะ
อากาศดีเหมือนกัน สดชื่นนะคะ
แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทางนี้ชื่อยิปโซรามิตามหาปริพงศ์ค่ะ เป็นตัวแทนจากบริษัท เอ็ม สามสิบเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวนะฮะและผมนะฮะปกรณ์เมาเลอร์คูกิมิยะครับผม
โอ้ยหลายอย่างจังเลยอ่ะ อ๋อ เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ทำไมอ่ะ คือสามคนนี้มันรวมที่ผมเลยแต่เป็นความทุเรศของสามคนนี้มันรวมที่ผมเลย
ไม่
นะฮะอ้าวผมดีเจต้นซ่านะครับจากดาราเดลี่นะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆครับมาทำพิธีกรนะฮะวันนี้มีพี่เบิร์ดมาด้วยมีณเดชน์มาด้วย
ค่ะ ไหนคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน
เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนสงสัยทำไมผมต้องใส่แว่นตา
ทำไมคะ
ผมอยากหล่อเหมือนไมค์พิรัตครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
แต่ต้องเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ
เหรอฮะ
ค่ะค่ะแสงมันแสงมันแยง
อ่ะ วันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับครบรอบแปดปีของดาราเดลี่นะครับก็เป็นสื่อบันเทิงนะครับที่ล่าสุดนะฮะเรามีช่องเคเบิลแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
on air ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจาน พี เอส ไอ ช่องหนึ่งร้อยสามสิบก็สามารถติดตามข่าวสารวงการบันเทิงได้ตลอดเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งช่วงของเรานะคะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่จะประกาศผลรางวัล Dara Daily The Great Awards ครั้งที่สองค่ะ ซึ่งรางวัลเนี้ก็เป็นรางวัลของบุคคลในวงการบันเทิงที่เปรียบเสมือนเพชรเม็ดงาม
ถูกต้อง
ซึ่งมีในหลายสาขามากๆนะคะ วันนี้ก็มี ยี่สิบเอ็ด สาขา ซึ่งก็ลืมนับไปแล้วว่าผ่านไปกี่สาขาค่ะ ค่ะ
หลายต่อหลายสาขานะฮะนี่คือศิลปินฮะที่เรียกว่าเป็นการเราจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน
ใช
นะครั่บและแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผมยืนคู่กับนักแสดงหญิงที่เรียกว่ามาแรงมากๆคุณยิปโซนี่
โอ้โห พี่ต้นซ่าก็
ทำไม ทำไมทำไม
พูดตามสคริปต์เป๊ะเลยค่ะ
คือผมจะบอกอย่างนี้ฮะแขกผู้มีเกียรติครับว่ารางวัลต่อไปที่เราสองคนนี่นะครับจะมีการประกาศการต้องเป็นรางวัลเกี่ยวกับภาพยนตร์
ค่ะ แน่นอน
นี่นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะฮะตลอดทั้งปีนะฮะก็มีหลายต่อหลายเรื่องนะครับที่หลายคนดูแล้วแบบแหมลุ้นจริงๆเลยอยากจะให้ได้รางวัลจริงๆเลยแต่ทั้งหมดครับขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตของทุกคน
ค่ะ ใช
ขึ้นอยู่กับคะแนนโห่วตของคุณผู้ชมที่กำลังดูรายการเราอยู่ด้วย
โหวตเลยไหมคะโหวตไปแล้ว
โหวตมาเรียบร้อยแล้วครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการประกาศก่อนเลยไหม
ค่ะ ได้คิดว่าเริ่มประกาศเลยดีกว่า
เป็น ดีเลยอ้าวเชิ
ค่ะมุ่งหน้าค่ะ
ญมา รางวัลแรกที่เราจะทำการประกาศครับคุณยิปโซครับ
รางวัลแรกเป็นรางวัลของอคุณผู้หญิงก่อนค่ะ รางวัลแรกเป็นรางวัลของนักแสดงนำหญิงนะคะ สาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี Dara Daily The Great Award สองพันสิบสอง ค่ะ
ครับผม
ซึ่งมีผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายดังนี้ค่ะ
รางวัลนักแสดงนำหญิงสาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุข
เอาผมเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมระวัง
จากตีสามสามดี ออมสุชามานะยิ่ง
บอกอ่ะ เขามายุ่งกับคนของพายนี่
จาก
ใครเหรอ
Yes or No สอง
ใครคือคนของพาย ถ้ายังจะจัดของแล้วก็ออกไปทั้งแบบนี้เนี่ย เราเลิกกัน ไม่ได้ชอบ
ชมพู่อารยาเอฮาเกต
แต่มันเป็น feeling อะ
จากคุณนายโฮ เต้ยจรินพรจุนเกียรติจากเขาดาว
ดิฉันจะอยู่ที่นี่
ตั๊กบงกช คงมาลัยจากจันดารา
เลี้ยงใจ แทนคุณพี่ดาราเจ้าค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
อ่า เข้มข้นไหมล่ะ
นี่คือนักแสดงนำหญิงสาขาภาพยนตร์ของเรา
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นแทนแล้วครับใครจะได้ดีครับ
ใครจะได้ดีเลือกได้ด้วยเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีคนเลือกให้แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ อะไรนะ อารยาเหรอคะ เดี๋ยวเรามาดูในซอกันเลยค่ะค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ นักแสดงนำหญิงสาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี Dara Daily The Great Awards สองพันสิบสอง ได้แก่
ตื่นเต้นแทน
เนาะ
ครับผม
จังหวะนี้เราต้องรอให้รางวัลมาถึงที่ก่อนหรือเปล่าคะโอ้โห ใครพูดอะแม่นจังเลยอะ <laughs> คุณอารยาเอฮาเกตค่ะจากคุณนายโฮค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เอานะครับ แม่รางวัลไฮโดริกของเราอ๋อและผู้ที่จะมา ถือรางวัลมาให้เรานะฮะรางวัลทรงคุณค่านี้ของเรานะครับขอเสียงมือให้กับคุณเบนซ์ ปุญญพรครับ ออกไปนะฮะคุณเบนซ์มนัญญานะครับขออภัยครับขออภัย ขออภัย
<laughs>
มาแล้วพี่ผู้สวยมาก
จริงๆค่ะ
คุณดูชุดสิครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณดาราเดลี่นะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ยังอยู่นิดหน่อยค่ะ
ยังอยู่นะคะค่ะขอบคุณดาราเดลี่นะคะขอบคุณ แฟนๆทุกๆคนนะคะที่โหวตให้แล้วก็ที่สำคัญเลยอยากจะขอบคุณ ทาง เอ็ม สามสิบเก้า นะคะแล้วก็พี่ๆที่ระลึกทุกๆคนนะคะพี่ยอดทีมงานที่ระลึกทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกๆคนเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ต้อนรับคุณนายโฮเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนหนังไทยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
สวยงามเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
มันเป็น feeling
Feeling ค่ะ
นี่คือแบบว่าเป็นประโยคเด็ดของภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ค่ะ
นะครับ
Feeling ต่อไปค่ะ
ถูกต้องฮะแน่นอนครับแขกผู้มีเกียรติครับหลังจากประกาศในเรื่องของฝ่ายหญิงเรียบร้อยแล้วนะครับรางวัลต่อไป Dara Daily The Great Awards สองพันสิบสอง ของเราหรือ สองพันสิบสอง เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นักแสดงนำชายบ้างดีกว่า และผู้ที่เข้ารอบนะครับห้า แก่
วันนักแสดงนำชายสาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี ติ๊กเจษฎาพรผลดีจากยอดมนุษย์เงินเดือน
งานนี้ผมขอให้เสร็จภายใน วันศุกร์
เต๋อ ฉันทวิตธนเสวีจาก เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์
กดเงินไปวันนั้นนะครับ
คุณจิ๊บเขาก็เห็นรายชื่อพวกนี้แล้วใช่ไหมครับถูกต้องครับ
พีชพัชระจิราธิวัฒน์จากเขาดาว
แล้วตกลงมันจะทำบุญปีใหม่กับกูปะเนี่ย
มึงก็รู้ว่าคนบาปมึงกูทำบุญไม่ค่อยขึ้นเว้ย
มาริโอเมาเรอร์จากจันดารา
คุณจันกำลังมีหญิงคนรักมันถึงเวลาแล้วที่คุณจันจะต้องเปิดซิง สวนก่อนไกลเขาทุกทีแล้ว
เป้อารักษ์อมรสุขสิริ จากเขาเรียกผมว่าความรัก
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วพี่จะพูดว่านมเกอร์สวยมาก
นี่แหละครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปีนี้นะฮะตอนนี้ครับ อยู่ในมือของต้นซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับและ
ผู้ที่
ผู้ที่ได้รับรางวัล นักแสดงนำชายสาขาภาพยนตร์ที่สุดแห่งปีในปี สองพันสิบสอง ได้แก่ ใครดีครับ ใครดีครับ
มีความสุขที่ได้แอบดูก่อนนะ
ไม่กล้าบอกกันผมบอกให้คุณเลยก็ได้ครับขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณเต๋อ ฉันทวิตครับ จากภาพยนตร์เรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์ ยินดีด้วย
อันนี้เป็นคะแนนโหวตจากทางบ้านเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็แฟนน่ารักด้วย
ใช่ค่ะก็
ครับผม
เล่นภาพยนตร์
ครับ
เขียนบทหนังภาพยนตร์แล้วยังขายเสื้อยืดได้ดีมากๆเลยค่ะเสื้อยืดคับทีใช่ไหมคะช่วยกันขายค่ะ
เชิญครับเชิญครับ โอ้โหหยิบผิดครับพี่ หยิบผิดครับผมครับผม รับรางวัลยังตลกอะครับ
ครับเมื่อกี้เป็นมุกนะครับเมื่อกี้เป็นมุกโหล test
test ค่ะ test
test สวัสดีครับ
ได้ยินค่ะ
อ่ะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับขอบคุณดาราเดลี่นะครับแล้วก็ขอบคุณ จี ที เอช ครับแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ยังชมภาพยนตร์อยู่แล้วก็ชมอย่างถูกลิขสิทธิ์ครับขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณคุณเต๋อด้วยนะครับขอบคุณคุณเบนซ์มนัญญาอีกทีนึงเมื่อกี้นี่อ่านชื่อเธอผิดไป
ดูดีกันจริงๆเลย อ๋อค่ะ
ก็เป็นผู้ที่เชิญรางวัลนะครับ
ได้ค่ะ
ให้เกียรติมากๆนะฮะกับดาราเดลี่ของเราครับ
ค่ะ
รางวัลต่อไปครับคุณยิปโซ
เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของนักแสดงไปแล้วตอนนี้พูดถึงเรื่องภาพรวมบ้างคาดไม่ได้พลาดไม่ได้นะคะคือเรื่องของภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี
ครับ อืม ใช
อ่ารางวัลนี้ก็คือรางวัลภาพยนตร์ที่สุดแห่งปีดาราเดลี่
่
The Great Award สองพันสิบสอง ค่ะซึ่งมีภาพยนตร์ห้าเรื่องที่เข้ารอบตามนี้เลยค่ะ
วันภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี จันดาราจากสหมงคลฟิล์ม
ผมชื่อจันดารา ผมเกิดเมื่อแม่ผมตาย ฟังดูบ้าดีไหมล่ะ
หัวใจคนที่ว่างหรือเปล่า
เขาดาวจาก จี ที เอช รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนจาก จี ที เอช
จะมีลูกไม่ได้แล้ววะ
คุณนายโฮ จาก เอ็ม สามสิบเก้า
แกเป็นโรคมดลูกเก่า
อะ มันเก่าได้ด้วยเหรอวะ
โบท็อก
ฮะ
หน้ายังตึงได้มดลูกฟีบๆทำไมจะตึงไม่ได้วะ
ครับผมนี่คือห้าเรื่องนะครับที่เข้ารอบนะฮะและตอนนี้นะครับรางวัลอยู่ในมือของน้องยิปโซแล้วนะครับ
ผ่านไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะและรางวัลนะคะภาพยนตร์ที่สุดแห่งปี สองพันสิบสอง นะคะคือ ไม่มีซาวหรอกค่ะแต่ดิวจะทำซาวเองก็ได้ค่ะแตนแตนแตนค่ะภาพยนตร์เรื่องรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนจาก จี ที เอช ค่ะ
ยินดีด้ว
โอ้โห
ย มาอีกแล้วคนนี้หลากหลายเวทีนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ
หน้าตาคุ้นๆนะคะ
ครับผมอันนี้คือน้องชายผมเองนะฮะ
ใครนะคะ
ผมพี่แปด
เอาจริงเหรอ
ครับผม
น้องเก้า
อันนี้น้องผมเองครับผม
หนูว่าพี่น่าจะระดับพี่สี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับน้องเก้าครับ
แปดใกล้ไปแปดใกล้ไป
พี่สิบเลยเหรอฮะโอ้นี่เสื้อเขาสวยนะครับ
โอ้โห
เชิญครับ
ร้านเดียวกับพี่เต๋อเมื่อกี้ค่ะ
ผมพูด
พูดได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ ก็วันนี้มารับแทนนะครับ เพราะว่าผู้กำกับไปเทศกาลหนังที่ญี่ปุ่นนะครับ รู้สึกเป็นโอซาก้าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตื่นเต้นแทนนะครับ ก็เป็น รางวัลที่พูดถึงภาพรวมนะครับ ก็ คิดว่าคนทำหนังทุกๆคนก็คงแบบว่า ถวิลหานะครับ รางวัลนี้ก็
ทวินค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็เป็นเกียรติแทนนะครับ ขอบคุณ จี ที เอส ที่สร้างหนังดีๆนะครับ ที่ให้กับคนดูแล้วก็ คนดูก็ตอบรับเป็นอย่างดีก็ ขอบคุณ ทุกๆคนมากที่ ให้เกียรติภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็อุดหนุนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากคร
เชิญค่ะขอบคุณมากยินดีด้วยค่ะ
ับ เอาละแน่ผ่านไปแล้วนะครับแต่รางวัลในช่วงของเรายังหมดเนาะ
ค่ะ มีอีกค่ะ
นี่ผมยืนข้างคุณนี่ผมลักษณะเหมือนดูรายการสารแนเหมือนผมเป็นเสนาหอยยังไงก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> ดีนะคะมีฝาแฝด
ผมนะฮะ
น้องเก้าไปแล้วพี่แปดพี่แปดอะ
ครับ
ยังไงขอบคุณนะคะผู้เชิญรางวัลนะคะคุณเบนซ์มนัญญาด้วยค่ะ
อ่ะ ครับ อ่าต้องขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่ารางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลจากขวัญใจมหาชนจริงๆเขามีการโหวตนะฮะแขกผู้มีเกียรติครับว่าเอ๊ะใครนะจะได้รางวัลที่เรียกว่าฮอตเหลือเกินคูลเหลือเกิน
ใช่ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ Popular
ถูกต้องอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้แล้วก็รวบรวมคะแนนโหวตจากทางบ้านนะฮะคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศ
อืม ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นี่นะฮะก็จะมีการประกาศรางวัลเรื่องเป็นผู้หญิงก่อนดีกว่าไหม
ได้ค่ะแต่อยากจะบอกว่ารางวัลนี้พิเศษมากๆคืออีฟโซเคยมี
ยังไง